นักร้องหนุ่มดัง ซื้อรถหรูป้ายแดง โอ้โหอึ้ง นี่คือคันแรกของไทย ทั้งหล่อทั้งเก่งจนมีแฟนคลับติดตามและชื่นชอบอย่างมากมายสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดัง นุ๊กธนดล ศิริแวว เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย ได้รับกระแสตอบรับที่เกินต้านกลับมาเสมอ และล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดของหนุ่มนุ๊กอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ได้จัดงานวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเพื่อนพี่น้อง และมีเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่จากแฟนคลับมากมายนอกจากนี้หนุ่มนุ๊กก็จัดของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง โดยทุ่มเงินซื้อ Toyota Alphard สีดำ เลขทะเบียน ฮนกฮูก หกหกเจ็ดเจ็ด โดยส่งตรงจากญี่ปุ่น นับว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ทำเอาหนุ่มนุ๊กตื้นตันใจอย่างมาก เนื่องจากถอดใจแล้วคิดว่ามาไม่ทันวันเกิด เขาบอกมีปัญหานิดหน่อย แต่สุดท้ายพี่ๆก็ทำเซอร์ไพรส์มาให้ นับว่ารถคันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงจากหนุ่มนุ๊ก หนุ่มนุ๊กก็ได้ขอบคุณทุกๆคน ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ